สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Reborn HITMAN REBORN นะครับผมก็อยู่กับลุงจิ้น Gamer อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เรื่องลุงจิ้นก็เลเวลสามสิบสามนะครับผมอยู่เซิร์ฟเวอร์เจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครหลักของลุงจิ้นแล้วกันนะครับผม ที่ใช้ในการ พี วี พี แล้วก็ ลงดันต่างๆนะครับผม ก็ ตัวละครที่ลุงจิ้นใช้เป็นตัวหลักนะครับ สามตัว นี่ครับผมก็จะเป็นซูนะนะครับผม สวัสดสุนะภาคอนาคตนะครับผม ก็ตอนนี้ ช่วยเหลือขึ้นไปอยู่ที่ ยามาโมโตะทาเคชิบทอนาคตเลเวลสองนะครับผมกำลังจะเก็บเศษ อัพเป็น เลเวลสามนะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับถ้าเป็นเลเวลสามแล้วเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยดีกว่าครับก็วันนี้รางวัลท้าประลองก็ได้เป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วครับผม ก็ ยังไม่มีใครมาตีลุงเข้าตอนก่อน ก่อนหมดเวลานะครับผม ก็ตัว top form เหมือนเดิมแล้วก็เราก็จะไปเหมือนเดิมครับไปซื้อครับ ซื้อร้านห้างสรรพสินค้านะครับผมแล้วก็ ร้านอารีนาครับจะมีเศษของตัวนี้ขายอยู่เราก็ทำการซื้อมาครับหนึ่งอัน เรียบร้อย ทีนี้เราก็ อัพเลเวลให้ สุนะเราได้แล้วนะครับ กริ๊ง ทำการปลดล็อกครับผมอัปเกรดการสนับสนุนเป็นเลเวลสามนะครับ ชิง อัปเกรดไฟดับเครื่องชนเลเวลหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ กลายเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับไฟดับเครื่องชน ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเลเวลสี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ skill ต่างๆซึ่งเมื่อกี้ skill เราจะเป็นเลเวลสามอยู่นะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า damage จาก skill ตรงเนี้ยของลุงจิ้นเนี่ยแรงขึ้นอีกแล้ว แล้วก็เป็นอัพกันต่อเลยครับผม อืม รู้สึกว่าจะยังอัพไม่ได้ครับผมทรัพยากรยังไม่มี วันนี้ใช้ข้าวปั้นไปหมดแล้วครับผม แล้วก็มาดูตัวที่สองครับตัวที่สองจะแนะนำตัวที่ลุงจิ้นใช้นะครับจะเป็นเบลฟากอร์ครับ เบลเฟกอร์นะ เบลเฟกอร์ตอนนี้พลังลบก็อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ครับผม ช่วยเหลือ ช่วยเหลือก็อ่าเป็นสคอโล เลเวลสองอยู่นะครับผมติด ติด item ที่ต้องการนี่เหมือนกันครับ ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้ พอปลดล็อกตรงนี้ skill ของเบลฟากอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหมือนกันครับผม
誰相手にしてるか分かってんの。
แย่ อีกตัวหนึ่งครับที่ใช้ ก็จะเป็นซึนะร่าง ปัจจุบันนะครับผม เป็นตัวนี้ครับ ซึ่งได้เศษมาเยอะครับ ก็ปั้นจน ห้าดาวแล้วก็มี ดาวลุงอีกหนึ่งดาวนะครับผมตรงนี้ เช่นเดียวกับเบลฟากอร์นะ เบลฟากอร์ลุงก็หนึ่งดาวลุงเหมือนกันครับนี่ครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งครับที่กำลังปั้นครับผม ซึ่งเป็นตัว คิดว่าในการประลองเนี่ยมันต้องมีแท้งสักหนึ่งตัวนะครับผม ลุงจินก็เลือกที่จะเป็นซาซังอาวะเรียวเฮนะครับผม เพราะว่า ปลดล็อกมาห้าดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วได้เห็นพรสวรรค์ของตัวละครเขานะ นี่ครับไม่ยอมแพ้ก็คือเมื่อตัวเองและเพื่อนโดน damage เอช พี เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในห้าวิฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดเรียวเฮ ก็คือเลือดเรียวเฮเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะฮิวเพื่อนแรงขึ้นเท่านั้นนะ ก็เท่าที่จินลุงจิ้นลองมานะครับ ตอนนี้ก็ ตอนที่เราใกล้ตายเนี่ยเลือดเราจะเด้งมาเกือบเกินครึ่งหลอดนี่นะครับ เท่ากับเรามีหลอดเลือดสอง สองหลอดเลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง arena แล้วก็ ใช้ได้ทั้ง arena แล้วก็ศึกแห่งชัยชนะ หมดเลยครับผม พวกนี้ลานประลองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด่านด่านสวีด่านก็น่าจะใช้ได้นะครับ ผลผล skill นี้นะ เดี๋ยวไปลองให้ดูดีไหมว่า นี่ครับลุงจิ้นใช้ เมื่อสักครู่ก็ใช้ เรียวเฮนี่แหละ ชนะอันดับหนึ่งเมื่อชั่วโมงก่อนมานะครับ คุณซัน คุณซันนะ ก็คือจะมีเรียวเฮคอย buff เพื่อนนะ พอเพื่อนใกล้ตายเลือดมันจะเด้งกลับมานะครับทำให้เรากลับมาได้เปรียบนะ เดี๋ยวลองลองสู้สู้ดูสักคนว่าดูว่าจะสู้ได้ไหม ซื้อไปครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวลองสู้กับเอ่อนี่แล้วกัน คุณ แบงค์ไกกา ลองดูนะ อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นะ <laughs> อ่านี่ครับ ที่ลุงจิ้นจัดก็จะเป็นเบลฟกอร์ครับ อยู่เป็นเบอร์หนึ่งครับ เพราะว่าโจมตีไกล แล้วก็ตัวเบลฟกอร์ลุงจิ้น มีบล็อกค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ในการเรื่องออก skill พร้อมกัน ก็เดี๋ยวมาดู skill passive ของ ของเรียวเฮกันว่ามันเป็นยังไงนะ ไปครับ ว่าใช้ดีแค่ไหนนะ แต่ว่าส่วนตัว damage เขาไม่ค่อยมีครับ ก็คือจะทำอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากเดิน buff เพื่อนไปวันๆนะ <laughs> ก็คือหวังพึ่งแต่เบลฟากอร์นะครับ ถ้าเบลฟากอร์เราพลาดท่าตายก็เราก็แย่เหมือนกันนะ เราก็จะสู้ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้ damage หลักลุงอยู่ที่เบลเฟกอร์นะครับ ส่วนสุนัขภาคอนาคตก็จะกลางๆครับ แท้งได้โจมตีได้ครับ ก็คือมีทั้ง damage มีทั้งเลือดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเบลฟากอร์ลุงจิ้นออก skill ไปก่อนครับ โอ้ขออภัยในความกระตุกครับ โอ้โหแหลกมาก ดูไม่ทันครับตอนนี้ เดี๋ยวเธอกอใครใช้กล่องก็ไม่รู้ นี่ครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ่ะเดี๋ยวดูสุนัขภาคอนาคตลุงจิ้นจะตายแล้วเห็นไหมเลือดเด้งออกเด้งขึ้นมาเห็นไหม เลือดเด้งขึ้นมาครับ เลือดเด้งขึ้นมารอดพ้นจากความตายครับโอ้โหแต่ว่าหนึ่งลุมสามหรือเปล่าเนี่ยครับสุนัขของเขา นี่ครับ นี่ครับ เป็นไง เห็น skill passive ช่วยเหลือของ โอ้โหแต่เราโดน X Burner สามตัวรวดเลยครับ เกือบตายเหมือนกัน ไม่รู้หนึ่งลุมสามหรือสามลุมหนึ่งก็ไม่รู้ในตอนนี้ ทำไมเราโดนหนักขนาดนั้นล่ะ เบรกไว้ โอเค เบรกได้ด้วย นัตสึนะครับผม โอ้โห เกือบแพ้เหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่ เอ่อรุ่นสิบ ไม่ใช่รุ่นสิบติสุนะภาคอนาคตเขานี่ โอ้โห ถึกใช่เล่นครับ แล้วก็ สามลุมหนึ่งเกือบจะเป็นกลายเป็นหนึ่งลุมสามนะสักครู่นี้ แต่ว่าเมื่อสักครู่เสียดายที่มันกระตุกนะครับภาพ แต่ว่าเดี๋ยวลอง เราจะไป slow ให้ดูนะครับว่าว่า skill passive เมื่อกี้เห็นอยู่ว่า skill passive ของ เรียวเฮเด้งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกัน
Superhero, superhero, superhero. Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Like you, be strong to hold the
นี่แหละครับผม ตัวที่ลุงจิ้นคิดว่าจะปั้นมาใส่ทีมหลักนะครับ แต่ว่า damage เราก็จะหายไปหน่อยนึงครับ แต่ว่ายังไม่แน่นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย ตัวละครเรียวเฮของลุงจิ้นเนี่ยยังไม่ตีการ์ดใส่ให้เขาเลยนะ การ์ดตอนนี้ก็มีบวกสิบห้าแค่หนึ่งใบหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นี่ครับ การ์ดก็ยังเป็นบวกสิบห้าแล้วบวกสี่บวกห้าอยู่เลยครับ ถ้าอัพการ์ดสิบห้าหมดเนี่ย คิดว่าพอมีโจมตีเข้ามาเนี่ย เขาก็อาจจะช่วยทีมได้ ได้ได้อีกในเรื่องของ damage เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เลือกใส่การ์ดของเขาเลยครับนี่การ์ดเป็นเพิ่ม เอช พี ครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ของเซตนะ ถ้าใส่สี่ใบเมื่อเคลื่อนไหวหรือโดนโจมตีสะสมออร่า ออร่าแต่ละชั้นจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ แล้วเมื่อถูกโจมตีใช้ออร่าทั้งหมด ออร่าแต่ละชั้นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ตามขีดจำกัดของ เอช พี นะ มันคล้ายๆกับออร่าในตัวแล้วพอโดนโจมตีปุ๊บออร่ามันสะท้อนใส่ศัตรูด้วยนะครับ ก็คือเหมือนเรายืนเฉยๆอ่ะเราไม่ต้องโจมตีเขาอ่ะเขาก็อาจจะโดน damage จากตัวเราเหมือนกันนะ แต่นี้เรามองไม่ทันนะครับ เวลา พี วี พี จริงๆมันเร็วมาก <laughs> ใน arena นะ แต่ว่าเวลาเลือดเด้งเนี่ยเห็นกันชัดๆเลยครับ ก็คือจะตายแล้วก็กลายเบรกเป็นไม่ตายได้เลยครับ นี่แหละครับผม passive ห้าดาวของเรียวเฮนะ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสี่ดาวมีแล้วหรือยังนะครับ ตัวไม่ยอมแพ้เนี่ย ตอนนี้คืออัพเป็นห้าดาวมันเลยมี skill นี้ขึ้นมา ระหว่างที่สามดาวสี่ดาวเนี่ยลุงจิ้นไม่ได้สังเกตนะ เพิ่งมาสังเกตตอนตอนมันห้าดาวแล้ว ก็เลยจับปั้นแล้วมาใส่ทีมดูนะ ก็รู้สึกว่าได้ผลดีครับกับกับ กับเซตนี้ เพราะว่าคู่ต่อสู้ลุงจิ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขาเน้น damage กันล้วนนะครับ แล้วก็จะมีซึนะเนี่ยตัวลักษณะกึ่ง tank กึ่ง damage นะ แต่ของจิ้นเนี่ยจะเลือกแท้งหนึ่งตัวเลยจ๋าๆเลย support เพื่อน แล้วก็เป็นกึ่งกึ่งกลางก็คือซึนะภาคอนาคตหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็น เบลเฟกอร์ครับ damage จ๋าๆเลย ก็มีแค่นี้ครับตัวละครลุงจิ้นที่ ตอนนี้ยัง ยัง ต้องพูดว่า ยังยังสามารถยึด อันดับหนึ่งใน arena ได้อยู่นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ชนะตลอดนะครับ ก็มีแพ้บ้างนะ นี่ครับ ก็คือดูผลการต่อสู้นะ นี่นี่เราก็มีแพ้นะครับคุณซันเนี่ย ก็คือจะส่วนใหญ่ก็จะสลับกันแพ้กันชนะแหละครับ อยู่ที่การโยกตัวนิดหน่อย โยกตัวซ้ายขวานิดหน่อยเนี่ย มันก็อาจจะมีผลกับต่อการต่อสู้ได้เลยนะครับ ใน ในเกมลักษณะนี้ แต่ว่าใน ในโหมด ในโหมด อ่าตัวนี้ครับศึกแห่งชัยชนะ ลุงจิ้นลองเล่นไปแล้วโอ้โห พอได้เป็นเรียวเรียวเฮมาเนี่ย สามารถ สามารถยื้อยืนได้นานขึ้นครับถึง skill เราจะไม่ค่อยเก่งเนี่ยเราจะกดไม่โดนเนี่ยแต่พอเราสลับเป็นเรียวเฮเนี่ยเรียวเฮถึกแล้วก็ฮิวเลือดได้ตลอดนะ กลายเป็นบางทีเราฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งแล้วเราไม่ตายสามตัวเนี่ย เราก็ชนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเจอตัวคนที่ damage จัดๆจริงๆก็เอาไม่อยู่ครับ หิวเลือดมาเด้งเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ อย่าง อย่างล่าสุดน่าจะเจอคุณกิตงายนะ โอ้โหขานั้นเขาเล่น เล่นเล่นตัว เบียร์คุรันได้โหดมากนะ combo ต่อกันแบบลุงจินไม่แทบไม่ได้ขยับนะก็คือไม่มีโอกาสได้ลงมาฮิวเลย พอลงมาปุ๊บ ตัวอมตะได้ไม่นานก็ โดนสอยขึ้นไปอีกละ แล้วก็เขาแล้วก็เบียร์คุรันนี่โจมตียากครับเพราะว่าเขาลอยอยู่บนอากาศ ก็ยังไม่รู้เลยว่าหาตัว เบียร์คุรันน่าจะแพ้ตัว ถ้าเอาจริงๆนะที่ตัวที่จะไปสู้ก็น่าจะเป็น เบลฟกอร์ก็สามารถโจมตีได้ครับโดนแต่ว่าตัวที่แหงนยิงขึ้นไปบนฟ้าเลยจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นซันซัตนะ เขาจะมี skill หนึ่งที่แหงนปืนขึ้นไป ยิงข้างบน เดี๋ยวถ้ายังไงถ้า ทุกตัวพลัง ตันแล้วอัพไม่ได้เนี่ยยังไงเดี๋ยวจะลองอัพซันซัตอีกสักทีนะอีกสักตัวหนึ่ง ไว้เผื่อมาสอยเบียร์กุลันนะ <laughs> เพราะว่าลุงจิ้นก็พลาดไปครับกิจกรรม กิจกรรมเบียร์กุลันนะพลังถึงแสนห้านะ ก็พลาดไปตกตอนแรกก็อยู่อันดับสามนะครับแต่ว่าสุดท้าย มี มีเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์นะน่าจะแอบการ์ดไว้แล้วก็คือพอใกล้ถึงเวลาหมุนก็เสียบการ์ดใส่นะเลือดอ่าพลัง พลังก็เด้งขึ้นมาสองสองแสนกว่ากันทั้งนั้นเลย ลุงจิ้นก็เลยตกไปอยู่อันดับห้าก็เลยไม่ได้ตัวละครเบียร์คุรันมา ไว้ครอบครองเลยนะก็เสียดายอยู่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเบียร์คุรันก็น่าจะใส่ว่าในตู้สุ่มกาชานะ อ่ะเรามีตั๋วอยู่ สิบแปดใบเดี๋ยวเราหาเพิ่มอีกสองใบครับกิจกรรมวงล้อครับกิจกรรมดีเลยนี่ได้ตั๋วสองใบลุงจิ้นก็สุ่มมารับเกือบหมดละเหลืออีกสองครั้ง แต่เหลือตั๋วหนึ่งใบเดี๋ยวดูว่าจะได้เพชรหรือว่าจะได้ การ์ดนะ จัดไป ได้การ์ดสิ โอ้โหได้เพชรนะโอ้เบรกจึกเลยไม่ยอมไหลไปต่อเลย ไม่เป็นไรครับไอตั๋วนี้ตกง่ายมากนะครับแค่ตี ตีด่านทั่วไปครับกิจกรรมตีตรงไหนก็ได้ครับศึกจำลองเนี่ยก็จะมีโอกาส drop สอง สองใบนะครับ ถ้า drop มาก็จะ drop สองใบ ส่วน ด่านธรรมดา ก็จะ drop หนึ่งใบนะครับเราเลือกเราเลือกที่ด่าน ด่านนี้แล้วกัน drop สองใบ ขอให้มีดวง drop มาปึ๊บ โอเค ตกมาครับ แต่ว่าได้ได้หนึ่งใบเองหรือเปล่านะ ได้แค่หนึ่งใบหรือเปล่า อ้าว ทำไมไม่เห็นไม่ขึ้นอ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นมาอยู่นะ อ้าว โกงแล้ว โกงลุงแล้ว เอ๊ะ งั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไปเล่นด่าน โหมดสำรวจธรรมดาครับ ก็มีโอกาสตกเหมือนกันครับหนึ่งใบ กวาดล้างไปครับ อ่า นี่นะ ได้มาชัดๆเลยนะหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็บักแล้วครับ อ่า มีมาหนึ่งนะ นี่โอเค ได้ ได้ตั๋วมาสองใบละ เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อย ได้มาสองใบ แล้วก็ reset นี่ครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็ยังเล่นได้อยู่ครับ กิจกรรมจะมีอยู่ถึงวันที่สิบเอ็ดนะ นี่ครับ เก็บเวลด้วย แล้วก็ได้ของคืนด้วย ดีครับ เกมกิจกรรมแจกเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดู ลุงยังไม่อยากได้ยามาโตะเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวจะสุ่มเป็นสุ่มทั่วไปแล้วกันครับ ขอเป็น ซุนะ จะปั้นห้าดาวครับผมซุนะ ขอห้าดาวนะครับซุนะอนาคต หรือไม่ตกมาก็ เป็นใครก็ได้ครับ ขอ เอส เอส อาร์ ก็พอ สอง สองครั้งครับ ยี่สิบใบ เราไปกัน จัดไป ปึ้ง เอส เอส อาร์ มา หรือไม่ก็เป็นกล่องก็ได้ กล่องนัตสึ วุบ โอ้โห แสงจืดครับ ไม่มีครับ ก็หวังว่าจะได้ กล่องสัตว์เลี้ยงนะ หรือไม่ก็ แคปซูลหลุมดำแล้วกันนะ โอ้โห ได้เป็นสควอโล่ครับ นี่ก็ใกล้จะห้าดาวแล้วผม แต่ว่า ยัง อุ้ย ได้ อ๋อ โล่กันระเบิดครับ อันนี้ยัง ระดับ เอส อาร์ ครับ ใช้ยากอยู่นะครับ อันนี้ ขอไปอีกทีครับ ติดติดกดตรงไหนดี ต้องกดตรงเลข ตรงการ์ดนี่แหละมั้ง จะเป็น เอส เอส อาร์ มา จัดไปหนึ่งที บุ๊บ พลังลบ โอ้โห ขึ้นมาล้านต้นๆครับ อันนี้โอกาสออกมีหรือเปล่า แสงเปลี่ยน โอ้โห ไม่เปลี่ยนครับ ถ้าแสงไม่เปลี่ยนก็ขอเป็น กล่องมาละกัน กล่องสวยๆ โอ้โห เป็นอุปกรณ์ควบคุมน้ำระดับ อาร์ ครับ นี่ปั้นไปจะห้าดาวแล้วมั้งครับ โอ้โห เป็นซันซัตครับ สงสัยอยากได้ห้าดาวกับเขาบ้างนะ ซันซัต ซันซัตอยากเป็นห้าดาวกับเขาบ้างนะ รู้สึก อื้อหือ แคปซูลตกมาเต็มๆดวงดีเหลือเกิน แต่ว่า เป็นระดับ อาร์ นะครับ ไม่ได้ใช้ครับ อื้อหือรอบนี้ ถือว่ายังมีตัวเต็มๆมาหนึ่งตัวครับ ก็ยังโอเค เรียบร้อยหมดแล้ว ยี่สิบใบ เท่ากับเกลือนะครับผม นี่ลุงสุ่มมา หกสิบ กว่ารอบแล้ว ยังไม่ได้ เอส อาร์ เลยนะ ช่วงนี้ออกยากครับ แต่ว่าที่ผ่านมาลุงจิ้นน่าจะดวงใช้ดวงไปหมดแล้วมั้ง ก็คือพวกนี้มีหมดแล้ว ได้มาหมดแล้วครับล่าสุดแต่จริงๆได้ซ้ำก็ดีนะ เพราะว่าเอามาอัพดาวนะ เอามาอัพดาวให้เขา โจมตีแรงขึ้นนะ แล้วก็ แข็งแกร่งขึ้นนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตัวละครลุงจิ้นครับผม ก็เดี๋ยวจะปั้น เรียวเฮไปให้ดันการ์ดไปให้ถึง สิบห้า ทุกใบครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า damage ของเรียวเฮเราเนี่ย จะจะจะพอใช้ได้ไหม จะเป็นตัวหลักที่ยืนได้เลยไหม หรือว่ายังไงครับ แต่ว่าในสูตรของ step ของลุงจิ้นตอนนี้ก็ยัง รู้สึกว่าจะยังไม่มีใครมาแก้ทางเรียวเฮของลุงนะ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูวันพรุ่งนี้ครับ ว่าเรียวเฮจะสามารถ ป้องกันแชมป์อันดับหนึ่งไว้ได้ยาวนานแค่ไหนนะ นี่ครับเป็นเซต ที่ลงไว้นะครับ ป้องกัน ก็จะโอเคไปเลยอย่างเงี้ย ก็โอเคครับ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์เจ็ดก็เข้ามาทักทายก็ได้ครับผม หรือว่ายังไม่มี Family ก็เข้ามาอยู่ Family ลุงจิ้นได้นะครับ ตอนนี้ เพิ่งตั้ง Family มา วันนี้วันแรกเลยครับ ยังไม่มี สมาชิกเลยครับผม เอ่อกากาซาโน Family นะครับผม ดูหนังซีรีส์เกาหลีมากวินเซนโซครับผม เข้ามาครับผม เข้ามาช่วยลุงทำ quest หน่อยครับผม มี quest นี้ครับเสียดายที่ว่าที่ทำไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่มีสมาชิกทีมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม ยังไงฝากกด ไลค์กดถูกใจกดติดตามเพจลุงจิ้น Gamer ไว้ด้วยนะครับผม ยังไงคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันครับผมว่าลุงจิ้นจะอัปเดตอะไรใหม่ๆ วันนี้ยังไงขอบคุณครับ ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย